เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนำโดยคุณประเสริฐเทศงามท้วนประธานฝ่ายสังคมสงเคราะห์พร้อมคณะรวมด้วยอาจารย์นิติฮาซันอาจารย์อนันต์ต่ายหลีคุณเดชาโหวตมงคลและคณะได้ไปเยี่ยมเยียนพร้อมซับน้ำตาให้ความช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอัคคีภัยณชุมชนวิมานสุขถนนเสรีไทย เจ็ดสิบเอ็ด แขวงคันนายาวกรุงเทพมหานครโดยเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้เกิดเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาในครั้งนี้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้จำนวนทั้งสิ้น สิบ ครอบครัวโดยมอบเงินพร้อมถุงยังชีพเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ถูกทดสอบในครั้งนี้และขอดุอาให้พวกเขาเหล่านี้ผ่านบททดสอบนี้ไปได้ด้วยดีในโอกาสนี้ทางประธานชุมชนวิมานสุขและตัวแทนของผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ได้ฝากขอบคุณกับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ชุมชนวิมานสุขค่ะเสรีไทย เจ็ดสิบเอ็ด นะคะอยากถามประธานนะคะฝ่ายสังคมสงเคราะห์ค่ะของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยว่าเรามามอบความช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
ครับ ผมในนามประธานประชาสงเคราะห์นะฮะ ผมได้ มาดูเกี่ยวกับไฟไหม้นะฮะที่ซอยวิมานสุขซอยสิบเอ็ด ก็มามอบเงินส่วนหนึ่ง ที่ฝ่ายสงเคราะห์ได้จัดไว้แล้วก็มีถุงยังชีพ ทั้งหมดสิบหลังนะฮะ เรามาเห็นลงพื้นที่แล้วเห็นแล้วก็เหมือนอัลเลาะห์ทดสอบนะฮะเพราะทุกทุกคนเนี่ยต้องโดนหมดแหละการทดสอบจะทดสอบแบบไหนเท่านั้นแหละ มันหลายอย่างบางคนก็ที่ผมเจอมาที่ผมไปก็มีน้ำท่วมก็มี ไฟไหม้ก็มีบางทีก็ เรื่องเจ็บป่วยก็มีก็ต้องไปช่วยกัน ฝ่ายสงเคราะห์เนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับกิจกรรมที่พี่น้องมุสลิมเดือดร้อนเดือดร้อนที่แบบเร่งด่วน ที่เกิดโดยที่ว่าเห็นชัดผมก็จะมีหน่วย หน่วยเคลื่อนที่เร็ว คือพี่เดชามาสำรวจ ว่าที่นี่มี การไฟไหม้จริงว่าจำนวนกี่หลัง ผมก็จะมาช่วยเหลือแต่ในอนาคตต่อไปเนี่ยทางศูนย์กลางเนี่ยได้ฝ่ายสงเคราะห์นี่จะมีจัด มีรถเคลื่อนที่ เกี่ยวกับทำอาหารเบื้องต้นเมื่อไฟไหม้แล้วเราก็บางคนบางทีหมดเลยนะฮะ พวก เครื่องครัวหรือบ้านบางคนก็ได้แต่เสื้อผ้าติดตัวไปเฉยๆเราอาจจะมาช่วยหุงหาอาหารเป็นครัวเคลื่อนที่ให้
ฝากถึงชาวมือบนนะคะที่ได้ให้ร่วมกันช่วยเหลือในจุดที่เวลาเขามีปัญหาหรือว่าประสบภัยอะค่ะ
ฝ่ายสงเคราะห์นี่ก็จะมีเลขบัญชีนะฮะ ที่ก็จะช่วยเหลือผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มอบหมายจากที่คนที่เป็นมือบนเขาช่วยมาผมก็เป็นตัวแทน มือบนเนี่ยมาช่วยมา ทางศูนย์กลางก็มีกองทุนส่วนหนึ่งที่เราหา รายได้เองจากสงเคราะห์คือมีการจัดงานฝ่ายสงเคราะห์
และสำหรับท่านที่ต้องการร่วมเป็นมือบนกับทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย สามารถร่วมบริจาคได้ตามหมายเลขบัญชีที่ปรากฏนี้ค่ะ ในทุกการช่วยเหลือของผู้คนในสังคมนั้น เมื่อมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกิจการต่างๆ ไม่ว่าผู้ที่ประสบภัยหรือการสร้างประโยชน์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้การช่วยเหลือเขาเหล่านั้นทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ และการช่วยเหลือต่างๆนั้นจะทำให้สังคมพัฒนาและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไปค่ะ